สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนัทจะมานำเสนอรถ ALTIS 1.6G ปี 2016 นะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยโลโก้โตโยต้านะคะ ไฟหน้านะคะ multi-reflector นะคะคันนี้ ตัวล้อนะคะนี่ล้อแม็กนะคะ ยางมิชลินนะคะ ปี 2017 นะคะ ขอบ 16 เนาะ สวยงามมาก ไฟเลี้ยวจะอยู่กับกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกนี้นะคะ มือจับประตูนะคะสีด้านจะตัดด้วยเส้นโครเมียมนะคะ อันนี้กระจกแท้โตโยต้านะคะ มีสัญญาณกันขโมยติดมาจากโรงงานนะคะ สวยงามมากๆเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ นี่ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ นี่ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะคะคันนี้ Corolla Altis นี่ก็จะเป็นตัวโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆเลยคันนี้ จะมีไฟทับทิมมาให้ด้านล่างนะคะ ทั้งสองด้านเลย ไฟทับทิมเนาะ สวยงามมาก ได้รถคันนี้ไปถือว่าคุ้มนะคะ ราคา 389,000 บาทนะคะนี่ ของห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะคะ นี่ กว้างขวางมากนะคะ สามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 3-4 ใบได้เลยนะคะนี้ มีตัวล้อยางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะ นี่ ล้อใหม่ๆเหมือนไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ อันนี้เลย นี่ค่ะไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ด้านท้ายนะคะ กระจกด้านหลังนี้บอกว่า มีตัวไร้ฝ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เวลาฝนตกอะไรนี่คือมองเห็น ทางแน่นอนนะคะไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มาดูในส่วนของหัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังนะคะ นี่ หัวน็อตเดิมๆนะคะ นี่ มาจากโรงงานก็คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ หัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย นี่ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดด้านในตัวรถกันค่ะ สำหรับรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะตรงฝั่งประตูคนขับนะคะ จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะอันนี้สามารถเปลี่ยนโหมดเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะคันนี้เครื่องเล่น CD USB นะคะอันนี้ แอร์เป็นระบบอนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้สวยงามมากๆเลยคันนี้นะคะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะสีเบจเนาะเบาะหนัง ตัวนี้สีสวยงามไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะคะ สวยงามมากๆเลยสำหรับคันนี้ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่กว้างมากนั่งสบายเลยนะคะ มี safety belt 3เส้นนะคะ เสริมความปลอดภัยให้ผู้นั่งด้านหลังได้เลยนะคะ นี่สวยงามมากเลย ประตูมีระบบล็อกเด็กนะคะ อันนี้สำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กๆ ใช้โหมดนี้ก็คือเสริมความปลอดภัยได้นะคะ ล็อกเด็ก เดี๋ยวไปดูรายละเอียดห้องเครื่องยนต์กันค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi ขนาด 1,600 ซีซีนะคะ เครื่องยนต์เบนซินเนาะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้ไม่มีน้ำมันเครื่องหยดไม่มีคราบน้ำมันเครื่องเลยนะคะ สวยงามมากๆนี่รอยมาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะ รับประกันได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนจมน้ำไม่มีนะคะ นี่รอยแต้มสียังอยู่ครบนะคะ นี่จุดเม็ดอาร์ตจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ นี่สวยงามมากๆเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ หัวน็อตเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ นี่ฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะ รับประกันได้ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน ฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ นี่สวยงาม สวยงามมากได้คันนี้ไปนี่คุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ALTIS 1.6G ปี 2016 นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจสามารถโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ หรือจะมาดูรถจริงได้เลยที่สาขานะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ